การปรับคมด้วยฟิลเตอร์ Unsharp Mask Unsharp Mask เป็นเครื่องมือปรับคมที่ใช้งานง่าย และเหมาะกับการปรับคมแบบละเว้นพื้นที่ปลีกย่อย เช่นภาพถ่ายบุคคลที่เราอยากให้ขอบหน้ามีความคมชัด แบบไม่ส่งผลไปยังริ้วรอยเล็กๆ น้อยๆ ซึ่งจะได้เรียนในคลิปวิดีโอนี้ Unsharp Mask เรียกใช้งานได้จากเมนูบาร์ฟิลเตอร์ Sharpen Unsharp Mask ฟิลเตอร์ตัวนี้มีสเกลให้คุณเล่นอยู่ สาม สเกล ได้แก่ Amount หมายถึงความแรงในการปรับคม Radius หมายถึงอาณาบริเวณที่นับออกไปจากจุดตัดสีที่มองเห็นได้ชัดที่สุด และสเกลสุดท้ายที่บ่งบอกถึงความเป็นคอนเซปต์ Unsharp Mask ได้ดีก็คือ Threshold หมายถึงระดับขอบเขตการละเว้นความคมชัด เริ่มจากจุดที่มองเห็นยากที่สุดมีค่าเป็นศูนย์ไปสู่จุดที่มองเห็นได้ง่ายที่สุดก็คือ สองร้อยห้าสิบห้า ผมจะอธิบายเพิ่มเติมตรงนี้ให้นิดหน่อย สมมติว่ามีภาพวงกลมสีน้ำเงินฉากหลังขาว คุณคิดว่าจุดตัดที่มองเห็นชัดที่สุดคือตรงไหน ง่ายๆ ก็ต้องตอบว่าส่วนของขอบวงกลมกับพื้นหลัง เพราะว่าเรามองเห็นได้ง่ายที่สุด และส่วนที่มองเห็นยากที่สุด ก็เห็นจะเป็นส่วนพื้นที่สีน้ำเงินด้วยกัน หรือส่วนที่เป็นพื้นหลังขาวด้วยกัน ถ้าคุณเลื่อนสเกล Threshold ไปทางขวา พื้นที่ปลีกย่อยพวกนี้จะไม่โดนผลกระทบจากการปรับคม สเกลนี้มีประโยชน์เวลาคุณปรับความคมชัดของภาพบุคคลในกรณีที่ไม่อยากเห็นริ้วรอยเล็กๆน้อยๆบนใบหน้าชัดเจนมากขึ้น และเนื่องจากการใช้งาน Unsharp Mask นั้นไม่สามารถย้อนคืนได้ ถ้าต้องการความยืดหยุ่นในการปรับแต่งภายหลัง คุณอาจจะต้องแปลงภาพให้อยู่ในรูปแบบ Smart Object หรือถ้าคุณขี้เกียจหน่อยก็สำเนาเลเยอร์ขึ้นมาลองก่อนก็ได้